สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม วันนี้เอามาฝากอีกแล้วครับสำหรับเจ้ายักษ์ใหญ่ยูโร ตัวนี้เป็น ที เอฟ เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ขนาด เก้าสิบ แรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับ อ่า เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผม อ่า เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่า มาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง อ่า บรรยากาศรับรถที่หน้าบ้านลูกค้านะครับ สำหรับคันนี้ก็
พี่เขาเดินหน้าเขาไม่
เป็นเอกสารอินวอยนะครับผม มาในราคาสุดพิเศษครับ เพียง สองแสนสองหมื่น บาท ฟังไม่ผิดครับ รถใหญ่ในราคาเบาๆครับ สองแสนสองหมื่น บาท อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ อ่า ราคานี้ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับ ตัวนี้ก็เป็นรถสองเพลาครับเพื่อสี่ล้อครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า เครื่องเกียร์ดีครับ สำหรับคันนี้ก็เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดัน อ่ะ นี่ดูกันนะครับ เครื่องไม่มีไอน้ำไม่ดัน สองแสนสองหมื่น บาท ของแถมห้ารายการมีให้เหมือนเดิมครับ อ่า สภาพยางก็สวยๆเลย พี ที โอ ชุดข้างหลังใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับพานหลังพานเป็นพานพวน อ่า สวยๆเลยนะครับ ยูโรแท็กเก้าสิบแรงม้าครับผม อ่า สีสันเดิมๆนะครับตัวนี้สีสันเดิมๆ สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ อัตราการเร่งดีครับ ใช้งานได้ปกติเลย สนใจสนใจยังไงก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม สำหรับทุกการติดตามครับ ขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมบริษัท ที เอ Tractor การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัด สวัสดีครับ